Hey guys, welcome back to HowieandFranc channel. วันนี้นะคะเราก็จะมาดูรูปวาดของ Howie หลังจากที่เราดูรูปวาดของฟางเราก็จะมาดูรูปวาดของ Howie เลยนะคะ ค่ะ
วันนี้น้องฮาวิวาดอะไรคะ
Fairy tale ค่ะ
รูปวาดของเจเจฮาวิเสร็จแล้วนะคะ
เพื่อนๆต้องพยายามถึงจะทำได้นะคะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้า เพื่อจะมาลงสีนะคะ